วันหยุดนี้ทำอะไรดีเลยพาเต้าลูกชายมาที่ร้านแม่บังอร ร้านอาหารไทยฟิวชั่น ย่านราชพฤกษ์
นะคะค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ขออนุญาตแนะนำอันแรกนะคะ ของเราจะเป็นเซตเมนูค่ะ เซตเมนูนี้นะคะ เป็นเซตเมนูอาหารไทยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกอาหารคาวหน้านี้ได้หนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็ของทานเล่นได้หนึ่งอย่างน้ำหนึ่งแก้วค่ะ
โอ้
ค่ะเซตนี้ราคา212 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ คุณลูกค้าเลือกดูก่อนได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หรือว่าจะเป็นเมนูกับข้าวของทางร้านก็มีนะคะ อาหารเมนูแนะนำที่ขายดีที่สุดเลยก็จะเป็นแกงรันจวนกระดูกอ่อนนะคะมีแกงส้มไหลบัวกุ้งสด
ว้าว
แกงเขียวหวานหมูเด้ง หรือจะเป็นแกงเลียงก็อร่อยค่ะนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเราก็จะมีอาหารจานเดียวในเล่มค่ะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะนาว หรือที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็จะเป็นผัดไทยค่ะ
อืม อืม
นะคะ อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ ผัดไทยแม่บังอรค่ะนะคะ มีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายเลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าช้อบเลือกได้นะคะ
โอ ค่ะ
แล้วก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวหลอดอย่างเงี้ยค่ะ มีกระเฉด
อืม
กุ้ง
หิวแล้ว
มาเริ่มเลย น้ำสมุนไพรทำเอง น้ำลำไย อัญชันน้ำส้ม อร่อยมากทุกคนสดชื่นสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสี่สหาย เรียกว่า อร่อยทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ สดชื่นกันไปเลยค่ะ สำหรับเมนูสี่สหายนะคะ แนะนำให้สั่งทุกโต๊ะเลยนะ คือดีทุกคน อร่อยกรุบๆ ลูกชายชอบมาก อีฉันก็ชอบมากเช่นกันค่ะ ซึ่งร้านแม่บังอรนะคะ ก็จะเป็นสไตล์อาหารไทยรสมือแม่ค่ะทุกคน เป็นอาหารไทยโบราณที่หาทานยาก รวมถึงเน้นอาหารจานเดียวนะคะ รสชาติอร่อยถูกปากแน่นอน มาสะดวกหาง่าย มีที่จอดรถค่ะ นี่ ที่เด็ดเลย ผัดไทยชีส แล้วก็ตามด้วยหมี่กะทิทรงเครื่อง ดูชีสสิคะ ยืดค่ะ ยืดค่ะ ยืดไปถึงดาวอังคารแล้วค่ะ <laughs> เจ้าลูกชายชอบมากเลยสำหรับเมนูนี้นะคะ อร่อยถูกปากเด็กๆมาต้องสั่งเลย ส่วนอีฉันนะ เมนูนี้คือดีใจมาก เพราะว่าหาทานยากมาก ทานมาตั้งแต่เด็กนะคะ พอมาเจอเมนูนี้เนี่ยรีบสั่งเลย และตบด้วยของหวานอร่อยๆนะ เป็นทั้งกล้วยไข่เชื่อม แล้วก็ขนมโคกะทินะ หอมหวานมันอร่อยกำลังดี ที่นี่เขามี Delivery แล้วก็มีทำข้าวกล่องด้วยนะคะ แวะมาเลยนะแม่บังอร